พิมพ์หน้าก็ไม่
โอ้ย เออมันเนี่ย
อย่าความรู้สึกหน่อย
มวน
มวน
ใครเป็นอย่างนี้
ใครเพลงเป็นอย่าง
มาได้ไงรถทัวร์
เจ็บท้อง
มาบี
แม่อายเปลี่ยนไปอ่ะ
อายเปลี่ยนไป
ทำไมอายเราเพลงแบบนั้นน่ะ
ใครเพลงเป็นยังก่อน
ใครเพลงเป็นอย่าง มาแล้วพออ้วนมาแล้ว
เดี๋ยวนะ มาเขมมาขาไม่ให้ร้องนะเดี๋ยวไม่ร้องเอง ขึ้นเพลงเลย
สวัสดี 110
เพลงอะไร ขอโทษจะไม่รู้
อย่าน้ำตาที่เอราวัณ
อย่าน้ำตาที่เอราวัณขอเลยขึ้นเลยตอนนี้
มาแล้ว
พี่คิงมายืนข้างๆไม่รู้ว่าเนื้อเป็นยังไง
สวัสดีผู้ชม121ท่านนะครับ ใครที่เข้ามาดูและสดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศเต้ยลานะครับ นู่นอาอายวิ่งไปหาพ่อจ๋าแล้วอาอายวิ่งไปหาพ่อจ๋าแล้วนะครับ <coughs> ฮะ ภาพไม่ไหวเลย โดนเลย
เรื่องงานเรื่องการ กูร้องไม่เป็นไงเขาขอไปเอราวัณ
นี่ฮะ
มาร์กี้
บรรยากาศเต้ยลานะครับสนุกมากเลยครับ
แล้วแบบเป็นจอย
วันนี้เป็นจอยๆนะครับ <laughs> ทีมงานเสียงวิหคเป็นจอยๆนะครับวันนี้ มีเราเจอใครก็ไม่รู้ฮะ อันยองอาเซโยทำไมวันนี้ทุกคนจอยจัง <laughs> ทุกคนจอยมาก <laughs> เอารู้ไหมว่าทุกวันนี้อาไอไม่ใช่ต้นฉบับนะ ใช่ เพลงอย่างนั้น <laughs> จอยแฮง คืออะไร
ปกติว่า
<laughs> ยานุต้องให้ติปแล้วแดนลองเพลงได้อยู่ซะ แล้วนี่ <laughs> เป็นบรรยากาศยามเช้า หลังเต้ยลาเสร็จนะครับ
เหมือนกันตรงไหนความสวย
เทียบไม่ติด
แต่มันแตกต่าง
อันนี้เทียบไม่ติดเลยแม่
เนี่ยเขาเทียบไม่ฉันเทียบไม่ติด
ไม่ เป็นพี่น้อง
มาจ้าปิ้งไก่ปิ้งไก่10 บาท
แต่เอียน
เพลงหยังล่ะเพลงหยังอ่ะ
เอาไปเพลงร้านคอยแหม่
เสีย
เจ้า อ้าวฮันนี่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 มีอย่างไรแหม่
พ่ออ้วนเพลงอย่างพ่ออ้วน ขายเพลงอย่างเนี่ยพ่ออ้วน ขายเพลงเป็นอย่าง
เพลงไก่ละจ้า
ค่ายเพลงค่ายเพลงอันนี้ค่ายเพลงเป็นเสียบ
ขายเพลงเป็นหยังขายเพลงเป็นหยัง
หนึ่งนะเป็น10
อันนี้ว่าเป็นหนึ่งเป็นเสียบ
อันนี้ขายเพลงเป็นหยัง ร้านไก่มารอเลย พี่ปิมน่ารัก
ปิ้งไก่
บอลูก
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะจ๊ะ
พี่ปิมน่ารักบ่อลูกก้อนเมฆหนาวบ่ลูกหนาวครับ แต่ว่า <laughs> มีความสุขมากๆเลยครับ มันจอยมันจอยๆครับ ขอโทษครับ สวัสดี 184 ท่านนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะครับ <laughs> พระเอกเบนมาแล้ว
เอาละเอาละเตยละเตยละแล้วคุณจะเก็บล้านเอาละเอาละเตยละ
เตะละ
เตยละเตยละมันดึกแล้วมัน
บอกแอนลองเพลง
มันจะ
แอน
ไอแอนเนี่ย ไอแอนไอแอน แอนอลปี
อ๋อเหรอแอร์ดอลปี
แอนอลปีเตยละ แอนกะหล่ำปีเตยละเร็ว
ล่าสุดบอกกันเต้ยแล้ว เมืองนางเอกปิม
เอ้ยช่วงไหนเลื่อนนะฮะตัวใส่
น่ารักมากค่ะลูกขอบคุณครับ
ยำมาสิ
นี่เป็นบรรยากาศหลังเต้ยลานะครับ น่ารักมีความสุขสนุกกันมากครับ
แอนกะหล่ำปี
แอนกะลัมปี โอ้ยเนาะ
ก้อนเกี่ยวกันปุ่นน่ะ นั่นนางเอกแอนกะหล่ำปีไง
นี่ครับบรรยากาศหลังเต้ยลา แต่ละมือแต่ละดี อบอุ่นทุกคนขอบคุณครับ มาขายปิ้งไก่ซอยกันครับ อะไรเนี่ย รักไปได้ไหมเนี่ย รักไปได้ไหม ขันเขียว รักไปได้ไหม คือสิมวนคัก นางเอกปีมหนาวบ่ลูกนางเอกปีมหนาวบ่ลูก นั่นเป็นน้ำมูกแล้วเรียบร้อย ฮะ เยาว่า มีอาบน้ำจังไหนล่ะฮัน ครอบครัวเสียงวิหกอบอุ่นมากครับขอบคุณครับสวัสดีคนดู191ท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคนดูทั้ง191ท่านนะครับสวัสดีครับใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่แม่ปานครับแม่ปานกำลังยืนกินปิ้งไก่อยู่ครับ แม่ปานกำลังยืนกินปิ้งไก่อยู่ครับ โอ้ยแต่ละมือแต่ละเด รายการแข่ง สวัสดีจ้าน้องปิมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครบหนึ่งคนดู200ท่านแล้วนะครับสวัสดีคนดู200ท่านนะครับใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีจ้าน้องปิมสวัสดีครับ ย้ายฝากถือไลฟ์สด
วันนี้ไปพักที่ไหน101ค่ะ อย่าลืมนะคะวันที่12เจอกันที่ไลฟ์สดค่ะก็จะมีรถแห่ช่องดูฮีด้วยนะคะ ฝากซื้อบัตรด้วยนะคะน่าจะไม่ได้ซื้อบัตรหรือมั้ง Yes. แม่วันที่12มีไลฟ์สดซื้อบัตรไหมอ่ะ ใช่ไลฟ์สดได้ซื้อบัตรไหมหรือว่าเข้าฟรี
ซื้อบัตรค่ะซื้อบัตร
ซื้อบัตรใช่ไหมคะ
รอดูหน้าเพจนะคะ